ดับสุดท้าย ขอเชิญน้องขวัญครับ
ค่ะ ค่ะกราบในหลวงนะคะ หนูก็ไม่มีคำถามจะถามค่ะ แต่ว่า จะขอสัญญาว่าจะไม่เนรคุณต่อแผ่นดิน ค่ะแล้วก็ หนูจะบอกรักในหลวงด้วยการทำดีตลอดชีวิตค่ะ แล้วหนูจะ น้อมชีวิตถวาย เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา โพธิสัตว์บูชา และสังฆบูชาสำหรับหนูในหลวงทุกๆรัชกาล เป็นเหมือนพระโพธิสัตว์ ในใจของหนูค่ะ หนู จะจงรักภักดีตลอดไปค่ะ
ก็ขอบคุณหนู ที่ให้กำลังใจมาตลอด เพราะว่า ก็มีจดหมายของหนูที่ ส่งมาถึงเสมอ ก็เป็นจดหมายของหนูก็มีค่า จดหมายของทุกคน ความรักของทุกคนก็เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ก็ ขอให้หนูตั้งใจทำงาน แล้วก็รักษาร่างกายให้แข็งแรงด้วย